สวัสดีครับ ที่นี่ดีเจริญฟาร์มจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมพามาดูหมูที่มันเหลืออยู่นะครับ ก็คอกนี้นะครับเพิ่งจับไปขายเมื่อเช้านี้นะครับ ทั้งหมด9ตัวนะ9ตัว แล้วก็คอกนี้ขายไปแล้วนะครับ ขายไปแล้ว แต่ว่า ไอหมูคอกเนี้ย คอกมันเล็กนะครับ ผมลงไป13ตัว แล้วทีเนี้ยมันแออัดกันเกินไปครับ13ตัวมันมี1ตัวที่มันกินอาหารสู้เพื่อนไม่ไหว แล้วก็มันสู้ผอมไป ผมก็เลย จับเชือดขายไป1ตัวนะครับ ก็เลยแยกคอกออกมาอยู่คอกนี้ แบ่งคนละครึ่งนะครับ คนละ คอกละ6ตัว7ตัวนะครับสองคอกนี้นะสองคอกนี้ อายุหมูตัวนี้นะครับ ประมาณเดือนครึ่งนะครับเดือนครึ่งใช้อาหารท็อปฟีดนะครับกำลังขึ้นเบอร์3อยู่นะครับ เบอร์3ก็คือเบอร์นี้นะครับ593เห็นไหมครับ ส่วนคอกนี้นะครับคอกนี้ก็กำลังขึ้นเบอร์2นะครับอายุประมาณ1เดือนนะครับ1เดือน ขึ้นเบอร์2อยู่ 592P ที่ใช้อยู่นะครับ ก็ หมู2คอกนู้นนะครับเนี่ยทั้งหมด20ตัวนะครับ ตอนนี้ขายไปแล้ว8ตัวนะเหลือ12เหลือ12ได้เงินมาประมาณ 65,000 นะครับ เฉลี่ยแล้วเนี่ย ขายได้ตัวละ ประมาณ 7-8,000 บาทนะครับ 7-8,000 บาท อันนี้เลี้ยงเองขายเองนะ ไม่ได้ ส่งเขียง เพราะว่าผมเป็นพ่อค้าคนกลางเองนะครับ ก็ขายกิโลละ68 บาท หมูอายุ5เดือนนะที่ผมขายไปนะครับ ไม่รู้เป็นไรนะครับ มันท้องเสียรักษาไม่หายเลยนะ มันท้องเสียตั้งแต่ กินอาหารเลียรางแล้วนะครับ พอกินอาหารเลียรางปุ๊บมันก็ถ่ายเหลวถ่ายเหลวจน5เดือนอ่ะมันก็ยังถ่ายเหลวของมันเรื่อยๆอ่ะคิดว่าเป็นที่อาหารมันก็ไม่น่าใช่น่าจะเป็นที่ แม่พันธุ์นะครับ แม่พันธุ์เท่าที่จำได้นะ ไอ้แม่พันธุ์ตัวนั้นเนี่ย พอมันคลอดลูกได้เนี่ย ประมาณสัก10วันน่ะมันก็ตาย พอตายเนี่ยผมก็เลยเอามาเชือดดูปรากฏว่า ไอ้ที่ปอดมันเนี่ยมันเป็นคล้ายๆเม็ดสิวสีคล้ายๆเม็ดสิวอะสีขาวขุ่นนะครับ ไปเกาะที่ปอดมันนะ ไม่รู้เกี่ยวกันไหมนะครับ มันก็เลยทำให้หมูออกมาไม่สมบูรณ์หรือยังไงไม่รู้นะครับ โอเค เดี๋ยวผมพาไปดูคอกเรารอขายของผมนะ ว่าหมู5เดือนเนี่ยมันจะมีขนาดตัวเท่าไหร่นะครับ ไปดูกัน โอเคครับ อันนี้ก็เป็น หมูคอกรอขายนะครับ อันนี้คืออายุหมู5เดือนนะครับ5เดือนนะฮะ เนี่ยขนาดเท่านี้นะครับ ก็เฉลี่ยแล้วเนี่ยประมาณ90 100บางตัวก็100อัพนะครับ ก็คอกนี้ทั้งหมดกี่ตัววะเนี่ย ก็สองคอกนั่นน่ะ รวมกันเหลือ 12 ตัวนะ คอกนี้สี่ นี่คือหมูอายุ 5 เดือนนะครับ มันถ่ายเหลวอ่ะ มันไม่ค่อยโตนะครับ อย่างที่ผมบอกไปอ่ะ มันเป็นที่แม่พันธุ์หรือเปล่า ผมไม่รู้เหมือนกันนะครับ นี่ หมู 20 ตัวขายไปแล้วแปดนะครับ ขายไปแล้วแปด ได้เงินประมาณ 65,000 นะครับ แล้วก็นี่อีกตัวหนึ่ง ไอ้ตัวนี้คือตัวที่มันโดนเพื่อนกัดแล้วผมแยกออกมานะครับ อันนี้คือหมูอายุ 5 เดือน ลุกหน่อย ลุก เนี่ยครับ 5 เดือน น่าจะประมาณ 110 กิโลนะครับ ส่วนตัวนี้เป็นคอกของพ่อผมเองนะครับ เหลือทั้งหมดสี่ตัว อายุประมาณ 4 เดือนครึ่งนะครับ ประมาณนี้นะครับ เขียงของผมเนี่ยขายหมูขุนอยู่ที่กิโลละ 68 บาทนะฮะ แปดตัวที่ขายไปเนี่ยขายกิโลละ 68 บาท ได้เงินประมาณ 65,000 โดยเฉลี่ยนะครับ อันนี้คือหมูแม่พันธุ์คัดทิ้งที่ผมรอขายนะครับ รอขาย แม่พันธุ์คัดทิ้งผมขายกิโลละ 55 บาทนะครับ ณ ปัจจุบันอยู่ ณ ปัจจุบันนี้นะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ มาเล่าสู่กันฟังว่า ปัจจุบันเนี่ยการเลี้ยงหมูเนี่ยมันเลี้ยงแล้วมันขาดทุนเนาะ เขียงก็อยู่ลำบากเหมือนกันนะครับ อยู่ลำบากเหมือนกันนะครับ 5 เดือนนะครับ 5 เดือน ยังไม่หักต้นทุนนะ ตอนนี้เดี๋ยวถ้าเกิดว่าผมขายได้ทั้งหมดเนี่ย เดี๋ยวจะมาหักลบต้นทุนเหลือกำไรเท่าไหร่ เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังนะครับ ในราคาที่ 68 บาทนะครับ เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟัง โอเคครับ คลิปนี้ประมาณนี้